อ่ะโอเคหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับ อ่ะโอเคสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยก่อนอื่นเลยนะคะเราจะนี้ นะคะอ่ะเรื่องที่หนึ่งเนาะที่เราจะเรียน เรื่องที่หนึ่งที่เราจะเรียนคือวิธีการทางประวัติศาสตร์ก่อนอื่นเลยเราต้องเห็นความสำคัญทางประวัติศาสตร์ก่อน นะเราจะเห็นตัวเลขใช่ไหมคะครูจะให้นักเรียนเปิดแผ่นป้ายทีนี้การเปิดแผ่นป้ายครูก็จะส่งชื่อ นะเพื่อความตื่นเต้นภาพที่อยู่หลังแผ่นป้ายนี้คือภาพอะไร นะคะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์หรือไม่นะคะ ส่งเลขที่ ไม่รู้ว่าเป็นใครในนี้ครูตัดชื่อคนที่ไม่มานะคะป่วยวันนี้ อ่ะโอเค ตัวท็อปของเราธนารักษ์นะคะธนารักษ์ ตัวท็อปเลยธนารักษ์ทีนี้หนูเลือกแผ่นป้าย1 ถึง 24
เอา16ครับ
10